ที่สถานีบ้านโตกที่สถานีบ้านโตทางคาราจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถเกดและักเรียนวันตรางจะนั่้ขึ้นลงกับขบวนรถและเตรวจสอบคิวของสาระขั้นให้เรียอก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอเที่ยวสถานีบ้านโตกและทางคาราที่สอขนาดนี้เป็นขบวนรถดที่เกิดขบวนที่สี่สั้นต้างสถานีกาง รถสุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีสะนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้ห็รับ่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีสวนสุขภูมิต่อไปตามลำดับเออมาก่อนเวลาก็เป็นขอใหผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการทางการรถไฟการเดินทางของผู้โดยสาร างเดินสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่งยิ่ว่า,าการเดินทางการต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านผู้ขอขอบคุณค่ะ